วันนี้นะครับผมร้าน SaleBike Rama2ของเรานะครับขออนุญาตเอาใจสาวกสายสปอร์ตกันบ้างครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับมาชมกับเจ้าตัว CBR 650F ของเราคันนี้นะครับที่ตัวรถสภาพสวยพร้อมขี่หล่อๆได้เลยและที่สำคัญนะครับเจ้าคันนี้ราคาผ่อนต่อเดือนเพียงแค่เดือนละ 3,600 กว่าบาทเท่านั้น ร้าน SaleBike Rama2นะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับร้านตั้งอยู่บนถนนพระราม2ซอย 28 แยก 34 นะครับผมอยู่ติดถนนสังเกตง่าย อยากขายให้ได้ราคาดีนะครับอยากซื้อให้ได้ราคาโดนนึกถึงร้าน SaleBike Rama2นะครับร้านเรามีบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับรับซื้อรับวิ่งส่งรถทุกที่ทั่วประเทศกรณีการจัดไฟแนนซ์อยากมีรถบิ๊กไบค์นะครับร้านเรามีไฟแนนซ์พร้อมบริการตลอดตัวนี้นะครับผมลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถได้อีกเช่นกันออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากเงื่อนไขในการออกรถง่ายๆดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 บาทเท่านั้น ขอกราบสวัสดีและสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับพี่น้องมิตรรักแฟนรถที่รักและเคารพทุกท่านนะครับเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2ของเรากันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้แน่นอนครับยังคงอยู่กับผมกันเหมือนเดิมนะครับกับการรีวิวรถต่างๆภายในร้าน SaleBike ของเราซึ่งวันนี้นะครับผมจะขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาชมกับรถบิ๊กไบค์คลาส 650 cc สายสปอร์ตกันบ้างครับกับเจ้าคันนี้เลยครับ Honda CBR 650F
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey!
สำหรับเจ้าคันนี้ของเรานะครับตัวรถจดทะเบียนในส่วนของตัวปี 2014 ครับให้มาเป็นสีแดงสีสันสวยงามเดิมโรงงานทุกจุดสภาพตัวรถจบๆพร้อมหล่อพร้อมลั่นของแต่งตัวรถมีมาให้ครบๆในส่วนของตัวยางหน้าหลังมาพร้อมกับยางคอนติใหม่มากๆขี่ออกทริปได้เลยนะครับและที่สำคัญที่สุดครับผมในส่วนของราคาจำหน่ายนะครับและราคาผ่อนต่อเดือนบอกได้เลยว่าเจ้าคันนี้เร้าใจมากๆผ่อนเริ่มต้นนะครับเพียงแค่เดือนละ 3,600 กว่าบาท ได้ไปจบๆคุ้มๆกันแน่นอนนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับชุดของแต่งต่างๆตัวรถให้อะไรมาบ้างและที่สำคัญนะครับในส่วนของราคาจำหน่ายและตารางการดาวน์ผ่อนต่อเดือนคันนี้เราเปิดเท่าไหร่เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Honda CBR 650F ปี 2014 ของเราคันนี้นะครับเปิดจำหน่ายราคาแค่ 155,000 บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับเจ้าคันนี้ดาวน์เริ่มต้นที่ 15,000 บาทครับผมในส่วนของตารางการผ่อนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ 48 เดือนครับงวดละ 4,307 บาทครับในส่วนของ 60 เดือนนะครับงวดละ 3,683 บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์คันนี้โปรโมชั่นพิเศษฟรีค่าดำเนินการครับรวมออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ 15,000 บาทจบหมดทุกขั้นตอนครับผม ครับผมหลังจากที่เรานะครับได้ทราบในส่วนของราคาจัดจำหน่ายของตัวรถรวมถึงในส่วนของตารางการดาวน์และผ่อนต่อเดือนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเคยนะครับหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบใจถูกใจนะครับอยากได้เจ้าคันนี้ไว้ครอบครองก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับยินดีรับสายและยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมาไล่ชมรีวิวตัวรถคันนี้ของเรากันแบบจัดเต็มเลยดีกว่าครับในส่วนของอันดับแรกนะครับมาชมในส่วนของเลขไมล์ตัวรถก่อนเลยขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเลขไมล์ตัวรถวิ่งมาอยู่ที่ 14,000 กิโลเท่านั้นเครื่องยนต์ของตัวรถบอกได้เลยว่าสดมากๆระบบไฟตัวรถนะครับติดครบสมบูรณ์ทุกจุดรวมถึงในส่วนของระบบเบรกแบบ ABS ซึ่งเจ้าคันนี้ครบถ้วนทั้งหน้าและหลังกันเลยทีเดียวเท่านั้นยังไม่พอนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับและของเหลวต่างๆทางร้าน SaleBike ของเรานะครับ service เปลี่ยนถ่ายให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ไปพร้อมขี่หล่อๆได้เลยครับ ถัดจากในส่วนของเลขไมล์ตัวรถนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถกันบ้างดีกว่าครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับตัวรถจดทะเบียนในส่วนของตัวปี 2014 รถเจ้าของมือเดียวดูแลรักษาอย่างดีนะครับร่องรอยของตัวรถมีเพียงแค่ตามการใช้งานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเรื่องล้มชนอุบัติเหตุหนักเจ้าคันนี้ไม่มีมาแน่นอนสีสันตัวรถให้มาเป็นสีแดงเดิมโรงงานสวยใสนะครับคันนี้ได้ไปหล่อๆมาดูในส่วนของตัวชุดยางหน้าและยางหลังกันนิดนึงครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับตัวรถมาพร้อมกับยางหน้าหลังของคอนตีหน้ายางไม่แข็งดอกยางเต็มๆใช้งานยาวๆได้เลยครับ เดี๋ยวเรานะครับมาไล่ชมนะครับในส่วนของตัวชุดของแต่งของตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่าครับว่าตัวรถคันนี้นะครับให้ของแต่งอะไรมาบ้างเริ่มต้นของแต่งชิ้นแรกในส่วนของตัวชุดชิวหน้าก่อนเลยนะครับซึ่งเจ้าคันนี้นะครับตัวรถมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งชุดฟูลของ K2 นะครับมี fairing ด้านข้างนะครับลายคาร์บอนโดดเด่นตัดกับสีแดงได้ลงตัว ตัวชิวนะครับเป็นแบบสูงนะครับโหนกขึ้นมาเพื่อเพิ่มความสปอร์ตตัวชิวสี smoke นะครับมองเข้ามาด้านหน้าดูดุดันมากๆเลยทีเดียว ไล่มานิดนึงครับผมในส่วนของตัวชุดก้านเบรกและก้านคลัตช์ตัวรถนะครับมาพร้อมก้านเบรกก้านคลัตช์แต่งนะครับสามารถปรับได้ถึง 6 ระดับ ตัวก้านคลัตช์จากก้านเบรกนะครับจับถนัดมือนะครับไม่มีเจ็บมือใช้งานได้ดีเลยทีเดียวไล่ลงมาอีกนิดหนึ่งครับผมในส่วนของตัวชุดกาดหม้อน้ำนะครับคันนี้นะครับมาในส่วนของตัวกาดหม้อน้ำแต่งงานมีเนียมตรงรุ่นอีกเช่นกัน ตัวกาดหม้อน้ำนะครับงานหนานะครับขนาดใหญ่ป้องกันและ save หม้อน้ำได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ มาไล่ชมนะครับผมในส่วนของตัวชุดระบบไฟแต่งกันบ้างดีกว่าครับเจ้าคันนี้นะครับตัวรถให้มาด้านหน้านะครับเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับ LED ทรงสปอร์ตตัวโคมไฟเลี้ยวนะครับเป็นสีดำติดครบๆนะครับตัวนี้มองเห็นสว่างชัดเจนแน่นอนในส่วนของตัวชุดไฟท้ายนะครับตัวรถมาพร้อมกับไฟท้ายแต่งอีกเช่นกันตัวไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแต่ง LED ทรงมัดแต่งตัวนี้มีไฟเลี้ยวในตัวให้นะครับผมติดครบๆสว่างชัดเจนอีกเช่นกันนะครับมาดูในส่วนของตัวชุดท่อแต่งกันบ้างครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับตัวรถมาพร้อมกับท่อแต่ง Leowin ครับผมเสียงบอกเลยว่าเพราะมากๆตัวท่อนะครับเดิน slip-on สวยนะครับออกล้อใต้ล่างนะครับเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถขี่รั่นมันเร้าใจแน่นอนนะครับก็พาทุกท่านนะครับผมไล่ชมรายละเอียดรถกันไปค่อนข้างที่จะพอสมควรแล้วเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับไปชมกับคลิปการสตาร์ทรถรวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆของตัวรถนะครับและที่สำคัญไปฟังในส่วนของท่อกันว่าเสียงมันจะรั่นเร้าใจกันขนาดไหนครับ
ครับ ตอนนี้ก็อยู่นอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับ มาชมกับคลิปการสตาร์ทรถ รวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆนะครับ ของเจ้าตัว Honda CBR 650F ปี 2014 ของเราคันนี้กันเลยดีกว่า อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดในส่วนของตัวกุญแจ test ระบบไฟตัวรถก่อนเลยนะครับ ในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ไม่มีโค้ดใดๆขึ้นโชว์ ABS นะครับทำงานปกติไหลออกตัวไปดับแน่นอนนะครับ มาลองในส่วนของระบบไฟกันบ้างครับ ไฟสูงนะครับ ขึ้นโชว์ครบครับ ไฟผ่าหมากใช้งานได้ ในส่วนของการสตาร์ทเครื่องครับ ผมขออนุญาตกดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้นะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ บอกรอบการทำงานสมบูรณ์ ไปดูในส่วนของระบบไฟด้านหน้านิดนึงครับ ด้านหน้านะครับ ผมระบบไฟติดครบนะครับ ไฟสูงไฟต่ำไฟหรี่ไฟผ่าหมากครบเลย สภาพตัวรถสีสันสวยนะครับคันนี้ พร้อมใช้มากๆ ตัวท่อนะครับ เดินคอสวยครับ ออกล้อใต้ล่างนะครับ มาฟังเสียงท่อกันบ้างดีกว่า ขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนิดนึงนะครับ ลั่นนุ่มๆเร้าใจครับ ยางหน้าหลังสวยนะครับ ของคอนติเก็บตัวรถนะครับ มาพร้อมกับในส่วนของสติ๊กเกอร์ขอบล้อที่เป็นแบบ 3M เพิ่มมิติให้กับตัวรถ ด้านหลังนะครับระบบไฟครบอีกเช่นกันนะครับ โซ่สเตอร์เหลือเยอะครับ service ให้เรียบร้อยได้ไปใช้งานขี่ยาวๆกันได้เลยนะครับ เช่นเคยนะครับหากพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามานะครับ ยินดีรับสายและยินดีให้คำปรึกษาครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ดับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ อันดับแรกนะครับ ปิดระบบไฟนิดนึงนะครับ สวิตช์ off run นะครับคันนี้นะครับ ใช้งานได้ตามปกติครับ
จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Honda CBR 650F ปี 2014 ของเราคันนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับชุดของแต่งต่างๆ รวมถึงในส่วนของตารางการดาวน์ผ่อน เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับสามารถกดดูเพิ่มเติมที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนและเช่นเคยนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน ติดตามกันไว้ด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพามาชมกับรถรุ่นอะไร และยังมีโปรโมชั่นดีๆ อะไรมานำเสนอกันอีกสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ